ราชนะครับ และ เอ็น ที Telecom
ทุ่มมาให้แล้วอ้าวมาเข้าทางธีรเทพธีรเทพพาบอลเข้าไปแหวกลุยเอาแล้วอันตรายของธีรเทพยัดโอ้ย โอ้ตัวอันตรายของสวนกุหลาบเริ่มแผงฤทธิ์แล้วครับ โอ้ทางด้านธีรเทพ รัฐาพลครับ ถึงด้วยครับ เลี้ยงบอลนี้เอาแล้วไปโดนเกี่ยวขาเป็นทางด้านจิรเมธไปเกี่ยวขา สองครับ ภาคิน ภาคินมาว่าเลือกเปิดเรียบมาแล้วแล้วเขาได้จิ้มเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์การท่าเรือ เอฟซีขึ้นนำครับ โอ้ลูกมาเข้าทางจ่อๆแล้วจิ้มลูกนี้ไม่เหลือครับทางด้านหมายเลขเก้าครับ พรพวิทย์ คงชาติครับโอ้โหใส่สกอร์ให้ทางด้านการท่าเรือขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีครับหัวตกตรงนั้นแล้วจิ้มตรงนี้ จ่อๆตรงนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ ดูคราวนี้ภาคินเลือกให้เนี่ยแล้วเนี่ยตวัดไม่โดนสองคนแต่มามาเข้าทาง แล้วยิงโอ้โห ใกล้ขนาดนี้ก็ไม่ไหวครับ สองตัวที่เตะวืดกลายเป็นดีครับฉลับมาเข้าทาง ปัดทุ่มครับที่บอล เปิดเข้ามาข้างในโอ้โหแล้ว เหมือนจะได้มงแต่โดนบางไปเหลือเกินครับ ด้านหมายเลขสี่ครับ เปิดมาของตัวเราได้มงจะจะโอ้ยแล้วซ้ำยังไงไม่ได้ครับโอ้ยเพิ่งบอกเลยว่าความใหญ่ของธินภัทรครับโอ้แล้วสะบัดลูกนี้ยังโอ้นี่ครับคนนี้ครับไม่ยอมครับทางด้าน ศิลภพใจมั่นครับ กัปตันทีมอยู่ในกรอบเขตโทษครับ ดูเตะมุมลูกนี้เปิดเข้ามาแล้วมองอุ้ย เป็นเบาะท่าเรือครับมงสกัดออกหลังไปครับได้เตะมุมอีกครั้งครับได้ยศกรถึงก่อนแล้วไปแล้วแล้วบอลตกลงแล้วไม่เลือกยิงครับเจ้าตัว แล้วโดนไปพาไปพาไปเรื่อยๆขอบใจ เปิดเข้ามาต้องมงทิ้งออกไปก่อนครับทางด้านปุณณภพครับ การท่าเรืออีกครั้งครับ เปิดโค้งเข้ามาแล้วได้สะบัดโอ้โห โอ้แม่นจริงๆครับลูกนี้ โอ้แล้วไม่ใช่ใครครับเป็นทางด้านหมายเลขยี่สิบหกครับ กองหน้าตัวเป้าครับ อาทิตย์แสงจันทร์ครับ ได้สะบัดลูกนี้ ดูเปิดเข้ามา โอ้โหนี่ครับ ว่าวชิรวิทย์จะขึ้นไหมมงแล้วกาจังหวะไม่ดี บอลมา เลือกไกลๆที่กรอบชัยยิงแซวแล้วสลับเอาแล้วไปปล่อยโอ้ย โอ้ไปยืนมองกันหมดเลยครับ โอ้ยเกือบโดนลูกที่สามครับหมดแล้วผู้ตัดสินเป่าจบ
ครับผลการแข่งขัน
ครึ่งเวลาแรกดูครับ
สโมสร
จังหวะกอบชัยยิงไกลแล้วปั๊มตรงนี้
สองครับมหาวิทยาลัยศูนย์ครับ
บอล นี่ครับ
ผู้รักษาประตูห้า
อ๋อจะจะฟ้องล้ำหน้า
สโมสรการท่าเรือ เอฟซีครับผู้เล่นหมายเลขเก้า
อืม
วิทย์คมชาติครับผู้ที่สอง
ก็มีสิทธิ์ล้ำหน้าอยู่เหมือนกันครับจังหวะยิงเมื่อสักครู่ครับ
ครับหลังจากจบการแข่งขันในคู่นี้ครับ
ของจาบดีอาทิตย์ครับคนทำประตู
หัวหน้าผู้ฝึกสอน
ที่สองให้กับทางด้าน การท่าเรือ เอฟ ซี ครับ มามีสปีดขึ้นไปแล้วครับ ตรงนี้โอ้โหแล้วยกมาข้างในได้สุดแล้วปาดเข้ามาแล้วหักยิงติด อีกทีไม่ได้แล้วครับโดนสกัดทิ้งไปครับทางด้านจิรเมธครับ โอ้ย ชานนท์ เปิดเข้าไปแล้วเอาไปมงโดนหัวธินภัทรแต่ยังดีตรงตัวผู้รักษาประตูของการท่าเรือสายสุดที่ พาคินได้คอร์ดเข้ามาได้ชาร์จด้วยโอ้ยแต่โดนไม่ดีครับโดนบางไปหน่อยครับ มาอีกทีเข้ากลางไปทวีศักดิ์จีมาไอ้กอบชัยท่าเรือ ทะลุมาตรงนี้อัดดาบาดปาดแล้วเข้ามือเลยครับลูกนี้ถือว่ารับได้ดีครับตรงกลางกอบชัย ขวาหมีขึ้นมาแล้วครับกอบชัยเอาไง ให้ขวาสุดอันดามาตอกส้นขึ้นมากอบชัยซัดอย่างติดแล้วยังเซฟได้ครับธีรวิทย์มองแล้วดีดสายก้อยให้ตินาพัฒน์ไม่ล้ำหน้าด้วยธีรพัฒน์ยิงโอ้ย โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับตินพัฒน์ โอ้โหจังหวะนี้น่าเสียดายมากครับ ดูจังหวะภาพช้าครับจังหวะให้มาครับของธีรวิทย์ แล้ว โอ้โหยิง ผิดออกไปเองครับโอ้โหน่าเสียดายมากพี่บอล เปิดมาแล้วเอามงสกัดเกือบ ธีรเทพหนุนเอาแล้วเยอะตะกอนได้บอกโอ้โหก็ยังไม่ได้อีกครับ บอลของสวนกุหลาบ
แรกครับ
ดูครับ
คู่ที่
จังหวะธีรเทพธีรเทพหมุนแล้ว คนเดียวแล้วพยายามจะ
การโคราชครับและ
ใส่แรงครับแต่ว่าทิศทางไม่ได้ครับ เลือกยิงเลยหรือเปล่าแล้วบอลกระดอน จังหวะบอลตกนี่ ต้องกะดีๆนะหน้าผู้สาประตูขวามีซ้ายมีออบชัยลุยมาแล้วจิ้มต่อทันหรือเปล่าลูกนี้ไม่ทันครับ
ครับหมดเวลาการแข่งขันที่เวลาครับสโมสรการท่าเรือเอฟซีครับชนะสวนกุหลาบวิทยาลัยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
จบลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านการท่าเรือเอฟซีเอาชนะทางด้านสวนกุหลาบวิทยาลัยไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ
ครับในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันในคู่ที่สามครับ
อาทิตย์ครับ แล้วก็
โรงเรียนกีฬาโคราชครับพบ เอ็น ที เดอะคอมครับขอเรียนเชิญผู้เล่นสิบเอ็ดคนแรกครับของทั้งสองทีม
อีกคนหนึ่งไม่แน่ใจครับ
พบผู้ตัดสินครับ ตามเลยครับผู้เล่นสิบเอ็ดคนแรกครับของ
จบเกมไหมครับ ก็เป็นการท่าเรือเก็บสามแต้มได้ครับนัดนี้
เอ็นทีเดอะคอมเอฟซีนะครับ
สองประตูศูนย์ครับ
และความพร้อมด้วยครับผู้เล่น
แล้วก็